เอายืนอีกทียืนอีกที
คุณแม่
ยืนอีกทีเลย
ของเขาที่จะรักษา
หายแล้วยืนอีกทีเดินมาเดินมาเดินมา
ที่จะเลี้ยง
ดูแลเดินมาเดินมาเดินมา
เลี้ยงเด็กคนนี้
เดินมาเดินมา
ที่จะเป็น
เดินมาเร็วหายแล้วหายแล้วเดินมาเลย
ใน
เดินมาหายแล้ว
อาเมน
เดินมาอีกเดินมาอีก เดินมาอีกเดินได้อีกเดินมาอีก3 9 3 9เดินมาเลย4 9เดินมาอีกเดินมาอีกเดินมา เดินมาเลย เดินมาเลย
ไม่ได้แล้วเดินไม่ได้มานาน
เดินไม่ได้แล้วก็ได้2 เดือน
อ๋อได้2 เดือนแล้ว
แล้ว ขึ้นไปมาไป
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้มาฟัง
แล้วหมายถึงว่าเขาเจ็บด้วยใช่ไหมและเจ็บด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้นี่หายขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณที่เดินเดิน
เดินให้ดูนะเดินไปค่ะเดินไปแต่จะถ่ายเดินนะให้พูดยกมือขึ้นขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู เดินเร็วด้วย
ข้าพเจ้ามีปัญหาเรื่องประสาทตาทรุดโทรมแล้วก็เคยไปรักษาตัวอยู่วิชัยยุทธอยู่กรุงเทพบ่มีหมอผู้ใดรักษาได้ตอนอาจารย์เพื่อที่แบ่งปันน่ะหน้าเพิ่นเป็นมืดๆเนาะแต่เมื่อได้อธิษฐานเป็นภาษาแปลงนะข้าพเจ้าแนมเห็นหน้าเพิ่นตอนนี้ เห็นหน้าของเพิ่น
คนไหนก่อนคนนี้ก่อนนะคะ คุณป้าเป็นอะไรคะมาที่นี่
หนักหัวเข่าเนี่ย
หนักหัวเข่าแล้วตอนนี้เป็นไงคะ
มันสบายแล้ว
สบายแล้วกระโดดสูงๆสิคะ ลองย่อเข่าได้ไหมคะย่อเข่าย่อลงค่ะย่อลง เอาล่ะขึ้นค่ะขึ้นลง5เที่ยวค่ะ2ลงอีกค่ะลงสุดๆค่ะ3อีกทีค่ะ4อีกทีค่ะ5เป็นไงคะ คุยก่อนเป็นยังไงรู้สึกไงคะ เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะที่ว่าปวดเข่าเนี่ยค่ะ
มันนานหลายวัน
ถือให้กี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วแล้วก็2-3 เดือนแล้ว2-3 เดือน
2-3 เดือนแล้วแล้วก็เป็นนี้มาตลอดหาหมอมาไหม
มันหนักหนักเลย
กินยาหาหมอไม่หายใช่ไหม
ไม่หาย
แล้ววันนี้มาพระเยซูรักษาแล้ว
รักษาแล้ว
หายแล้วนะคะ
หายแล้ว
โอเค
เข่า
ปวดหัวเข่าข้างไหนคะ
สองข้างเลย
สองข้างเลยเป็นมานานหรือยัง ไปทำอะไรมาถึงเป็นคะ5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
แล้วทำยังไงคะกับเข่าตัวเอง
ก็ตอนแรกๆมันก็ปวดแล้วมันก็ดังกึกกึกนั่งก็ไม่ได้
นั่งก็ไม่ได้ด้วย
ยืนเวลาเดินเนี้ยต้อง
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
แก๊กก๊อกแก๊ก
เวลา
เหยียดหัวเข่าเนี้ยดังกึกตอนนี้ไม่ดังเลยค่ะ
ไม่ดังแล้วนะคะไหนลองกระโดดสิคะ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างลอง
นี้
พี่เป็นอะไรมาคะ หนูถือให้นะปวดมือข้างไหน
สองข้างนี้
สองข้างเลย มือหรือข้อมือคะ
มือมันชา เกี่ยวกับทำงานมากค่ะ
ทำงานมากนะเป็นมานานแค่ไหนแล้ว
เป็น 2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วแล้วก็ทายากินยาอะไรไหม
กินไม่หาย
ไม่หายนะคะแล้ววันนี้เป็นไงคะ
อันนี้หายแล้ว
สะบัดมือให้ดูสิคะ
เจ็บใต้ซี่โครงนี่ก็หายแล้ว
ซี่โครงด้วย
ใต้ซี่โครงนี่ก็
ซี่โครงเป็นยังไงคะ
เกี่ยวกับมดลูกด้วย มันเจ็บตรงนี้ค่ะ
มดลูกใช่ไหมคะก็คือว่าเวลายกของหนักแล้วจะเป็นมดลูกด้วย
มันเจ็บ
มีปกติถ้าอุ้มอันนี้ไหวไหม
ก่อนไม่
ปวดนะคะเอาวันนี้ลองเลยค่ะ
ว่ามันเจ็บอีกไหมโอ้ยไม่หนักแล้ว
ไม่หนักแล้วนะเอาวางค่ะวางก่อน
ก่อนยกไม่ได้เลยนี่ยกได้
เมื่อก่อนถ้ายก 20 กิโลนี่เป็นยังไงคะ
มันหนักมันยกไม่ได้มันปวด
แล้วก็ปวดมดลูกปวดท้องนะคะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้วนะคะโอเคฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
นะเป็นอะไรมาคะ
เจ็บขา
ฮะเจ็บขาตอนนี้หายหรือยัง หายแล้วทำอะไรดีเลยไม่ได้รักษาอีกเลยหายแล้วค่ะเป็นมานานหรือยังคะ เลยชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อสีคำ
อ๋อแล้วก็เป็นมานานกี่ปี
2 ปี
เป็นมา2 ปีวันนี้หายเลยแต่ก่อนทำอะไรไม่ได้คะมันเจ็บแล้วเดินย่อได้ไม่ได้ตอนนี้ยอมย่อดูสิ
อย่างเงี้ยนั่ง
โอ้ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านี่มาตามัวชื่ออะไรคะชื่ออะไร
จุฬาครับ
ชื่อจุฬา ตะกี้ตามัวมาตอนนี้หายแล้ว มองชัดเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อล่าง
และเป็นอะไรคะ
เจ็บเอว
ยังไม่หาย
หายแล้ว
หายแล้ว
ปีแล้วค่ะ
พ่นยามา 4-5 ปีแล้ววันนี้
ไม่ได้พ่นค่ะ
โอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเนอะ เป็นโรคตับ
เป็นโรคตับเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
อ๋อเป็นนิ่วในถุงน้ำดีตะกี้นี่อธิษฐานแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีขึ้นมา
มันดีขึ้นมาเลยหายปวดเลย
หายปวดเลย
โอ้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเยซูคริสต์ฉันพูดออกไปพิษของยาที่หยอดตา จงสลายไปกลายเป็นสุญญานุภาพเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูที่เยื่อหุ้มตาจงได้รับการรักษาให้หายดีและตาจงกลับมาเป็นปกติเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักษาเขาอาเมน ดูสิ
แจ้ง
มันแจ้งนะมันหายแล้ว และจมูกเป็นอะไรคะที่ต้องหยอดจมูก
บอลยานะมันสำหรับหยอดจมูก
อ๋อแต่หยิบ
ให้พิษมันหัวช่วย
แต่หายนะเป็นยังไงคะ
รู้สึกตาเนี้ยระคายเหมือนมีฝุ่นอยู่ในตานะคะมาตลอดก็ใส่แว่นตลอด ปกติก็สายตายาว แต่ก่อนที่จะมานี้รู้สึกว่ามันแสบมากเวลาอาบน้ำหรือว่าสระผมเอง ก็พอ มาร่วมอธิษฐานรู้สึกมันดีขึ้น แล้วก็พอการรักษาลงมาแล้วมันรู้สึกว่ามันนิ่มขึ้นมาเลยค่ะเนื้อที่ตรงตาเนี่ยค่ะ
ฮาเลลูยาเป็นมานานหรือยังคะ
ก็
กี่ปีแล้วเป็นปีไหม
เป็นปีแล้วนะคะ
อ๋อขอบคุณพระเจ้านะคะ
ขอบคุณพระเจ้า
แล้วก็เลื่อน
ไส้เลื่อน
จงหายไป
จงหายไป
และจงเข้าที่เข้าทาง
จงเข้าที่เข้าทาง
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
จงได้รับการรักษา
จงได้รับการรักษา
ให้เป็นปกติ
ให้เป็นปกติ
ในโรคอะไรอยู่
ตอนที่อธิษฐาน
ค่ะ
รู้สึกว่า
มันตึ้ง
ดัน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 
เวลาอธิษฐานรู้สึกเลยว่ามันดันดันขึ้นใช่ไหมคะ
มาข้างบนนะ
อ๋อมันขึ้นมาข้างบนแล้ว
ถ้าธรรมดามันจะลงตอนอธิษฐาน
มันขึ้น
ขึ้นมา
มันมีฤทธิ์ยกขึ้น ฮาเลลูยานี่อัศจรรย์ไหมคะอัศจรรย์จริงๆฮาเลลูยา
ปวดท้องเหมือนจะเป็นนิ่วนะครับ
อ๋อเป็นมานานหรือยังคะ
3 เดือนครับ
เป็นมา3 เดือนแล้วทำไมรู้ว่าเป็นนิ่ว
มันเป็นก้อนตรงนี้สามขาครับ
แล้วตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกดีมากเลยครับ
รู้สึกดีมากมันหายก้อนแล้วมันหาย
ครับ
ก้อนที่จะเป็นนิ่วมันหายไปแล้วอะค่ะ ก็สบายดีแล้ว ปกติทำอะไรไม่ได้คะ
ครับ
ปกติทำอะไรไม่ได้ก้มได้ไหม
ไม่ได้ยกน้ำหนักไม่ได้
ยกน้ำหนักไม่ได้เอาของมายกให้ซิเร็วเร็ว มานี่ มายกเนี่ยค่ะมายกเพราะว่าต้องเช็คค่ะ มีคนหนึ่งที่เขาเห็นไหมคะที่เขาเป็นโรคมดลูกแล้วเขายกไม่ได้จะได้รู้ค่ะจะได้รู้ว่าเวลายกแล้วเป็นไงถ้าว่ายังรู้สึกมันเจ็บแล้วก็จะได้รักษาต่อเป็นไงคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว
แล้วก้มตัวลงดูสิคะ หายเลย ไอ้นิ่วก้อนนิ่วก้อนอะไรมันสลายไปหมดแล้วโอ้พระเยซูทุบทิ้งไปหมดแล้ว ฮาเลลูยา คะเป็นมานานหรือยังคะ
เป็น นานแล้วจ้ะ
กี่ปี
เดี๋ยวมาเล่านะ
2-3 ปี
สักยกไอ้หายยัง หายยัง งงใช่ไหมงง หายยัง หายแล้ว ฮาเลลูยาเข้าไปที่ค่ะเป็นไงคะ
ปวดเข่าครับ
แล้วเป็นไงคะตอนนี้
หายแล้วครับ
หายแล้วหายแล้วเชิญเข้าไปค่ะเดี๋ยวนะมีใครอีกคะ
ครับครับ
เป็นอะไรคะ
ปวดเข่า
เป็นนานหรือยังคะ
ประมาณสัก2 อาทิตย์ครับ
อ๋อเป็น2 อาทิตย์แล้ววันนี้เป็นไงคะ
หายแล้วครับ
หายแล้วฮาเลลูยา และตอนนี้เป็นไงคะ แต่ว่ายังเจ็บอยู่ จับหัวเข่าวางทั้งสองข้างในนามพระเยซู ฉันสั่งหัวเข่า ให้หายดี เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู อาเมนอ้าวขยับโยก เป็นไง หายแล้วหายแล้วหายแล้วค่ะหายแล้วค่ะนี่ใครคะ เข้าไปค่ะ ในนามพระเยซู
เป็นยังไงมาคะ
จงหายดีกระดูกเส้นเอ็นที่เอวจงเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์ในนามพระเยซูเอาก้มดูสิขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซูหายยัง
ตอนแรกทำอะไรไม่ได้
ตอนแรกทำอะไรไม่ได้
กำไม่ได้ตอนนี้กำได้แล้ว
ตรงนี้ก้มได้แล้ว
พระเยซูกำดูกำ
หายแล้ว เป็นมานานหรือยังคะ
จันฉายคุณจันฉาย
เป็นมาเดือนนึงแล้วตอนนี้ก้มได้แล้วอ้าวมีใครเป็นโรคหูไม่ได้ยินบอก มีใครเป็นโรคหูยืนขึ้นค่ะคนเป็นโรคหูยืนขึ้นค่ะ วางมือที่หูค่ะ ในนามพระเยซูคริสต์ ฉันสั่ง แก้วหู จงเปิดออก จงได้รับการรักษา ให้หายดี เดี๋ยวนี้ ในนามพระเยซู หูจงเปิดออก จงเปิดเดี๋ยวนี้ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนเอาเปิดดูสิดูได้ยินยังเอาเปิดเช็คค่ะได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินหรือยังคะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินหรือยัง ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนะคะมีใครอีกที่ได้ยิน
ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยินมานานหรือยัง กี่ปีแล้วที่ไม่ได้ยิน
3-4 ปี
3-4 ปีแต่วันนี้ได้ยินแล้ว ฮาเลลูยา ที่เป็นหูข้างนั้นไม่ได้ยินมานานหรือยังคะ
เป็นมานานแล้วก็
ได้ยินแล้วคนนี้
แล้วนานแค่ไหนคะกี่ปี
3 ปี
3 ปี 3-4 ปีตอนนี้เป็นไงคะ
เดี๋ยวนี้ได้ยินแล้วครับ
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้โหนี่หมอตกงานเลยค่ะ ตอนนี้เป็นไง
ยังมา
เขาบอกเขาได้ยิน
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าได้ยินทั้งสองข้างแล้วก็เราพูดว่าเยซู
ยังไง
เห็นไหมคะเพราะว่าเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเพราะฉะนั้นเขาพูดไม่ได้แต่วันนี้เขาพูดได้แล้ว เป็นบ้านมากี่เขาเป็นนานหรือยังใครมาด้วยคะ มาเล่าให้ฟังหน่อย ค่ะ
เป็นมาแต่เกิดมาแต่เกิด
เป็นมาตั้งแต่เกิดขอบคุณพระเยซู เป็นมาตั้งแต่เกิดอ๋อเป็นมาตั้งแต่เกิด
เจ้า
อ๋อ
ไม่ได้ยิน
เขามาอยู่กับเขาก็ได้2 ปี ปีบ่ายนี้
อ๋อค่ะค่ะแล้วเขาได้ยินใช่ไหม แต่เคยจังเลยฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอาพูดสิเยซู
เยซู
เริ่ม ขอบคุณพระเจ้าอัศจรรย์ไหมคะ พระเยซูอัศจรรย์ไหมคะ เป็นเจ้าของชีวิตเราจริงไหม แน่นอนที่สุดพระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตของเราเจ้ากรรมนายเวรมีอีกไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นพระเยซูเป็นแต่พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น และถ้าเรามีพระเจ้าองค์เดียวเราจะนับถือผีอีกด้วยไหม ฉันเป็นอะไรมา
ขามันไม่มีแรงครับ
ขามันไม่มีแรงเป็นมานานหรือยังคะ
เป็น2 เดือนครับตอน
อยู่ๆมันเป็นอะไรถึงไม่มีแรง
ไปฝึกทหารแล้วมันชาไปเลยครับไม่มีความรู้สึก
อ๋อมันชาไปเลยและไม่มีแรงเลย
ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงคะ
หายแล้วครับ
หายแล้วลองดูสิกระโดดดูสิโอ้โหฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณ
ชื่อธนวัฒน์ครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะ
ก็ ตอนแรกผมเวลาผมดูพระคัมภีร์นี่ผมต้องอย่างนี้ครับ
อ๋อต้องไกลๆสายตายาวตอนนี้เป็นไงคะ
ตอนนี้ก็ปกติ
ปกติ อันนี้ใช่ไหมเพิ่งรู้จัก
ครับ
เป็นอะไรมาคะ
ปวดขา
ปวดขานานหรือยัง
3 ปีครับ
3-4 ปีแล้วตอนนี้เป็นไงคะ
สบายครับ
มันสบายแล้วหายเลย โอ้ยลองย่อดูสิย่อดูสิ ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์รักษาลูกแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ลองดู
ลองปิดดูสิ
หาย
เป็นอะไรคะ
ดิฉันนะคะดิฉันคิดว่าฉันอาจจะ แผลในใจค่ะ
อ๋อเป็นแผลในใจ แล้วเป็นไงคะวันนี้
เป็นโรคร้ายมากกว่าอาจจะเจ็บหลังยังไม่เท่ากับถ้าเรามีแผลในใจนะจะเจ็บมากนะคะ แต่วันนี้พระเจ้ารักฉัน พระเจ้าได้นำฉันมาแล้วก็ปลดปล่อยดิฉันจาก
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านี่แหละค่ะอิสระที่แท้จริง
ขอบคุณพระเจ้าฉันจะยกโทษให้กับทุกคนที่ทำให้ฉันเจ็บปวดและขอให้พระเจ้าได้รับเกียรติ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านี่คืออัศจรรย์ใหญ่นะคะเพราะเรื่องของใจเนี่ยเป็นเรื่องอัศจรรย์เพราะว่าใจที่มันเป็นแผลมันจะทำให้ร่างกาย สุขภาพเสียหายพอหลุดจากตรงนี้มันก็จะหลุดหมดเลย
ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับ
มันโล่ง
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ไม่หนักส่วนไหนทั้งส่วนเลยตอนนี้
เบาไปหมดเลย
เบาเหมือนลอยได้เลย
โอ้โหเหอะพระเจ้ามากว่า
ประมาณสักปีนึง
ปีหนึ่งแล้วเป็นอะไรมาคะถึงเดินไม่ได้
มันปวด
อ๋อเดินแล้วอ๋อมันปวดกล้ามเนื้อแล้วตอนนี้เป็นไงคะดีขึ้นไหมยังปวดอยู่ไหม
ยังปวด
ยังปวดอยู่
ในนามพระเยซูคริสต์
ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน
ดูสิคะ
คุณป้าเดินค่ะ
ดูสิคะรู้สึกเป็นไงคะ ดีขึ้นไหมโอ้ฮาเลลูยา
ตึงหายแล้วโอเค
อ๋อหูตึงหายแล้วด้วย
ไปตอนมานะคะพูดแล้วแกไม่ได้ยินนะคะแต่ตอนนี้พูดเบาๆข้างหูได้ยินแล้ว
เขาเป็นอะไรคะตอนที่แบกมา
เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรคะ
เขาเดินไม่ได้เขาคานลงขยับขยับ
ใช้ขาเอา
อ๋อใช้ขาเอาแล้วตอนนี้เป็นไงคะเดินจริงไหมเนี่ยตะกี้
เดินจริง
กระดูกจนยืดออก ยืดออก เส้นเอ็นจนยืดออก เอเมน
ลองดูค่ะคุณยายลองดูสิคะรู้สึกดีขึ้นไหม
ยายเดิน
อ้าวเดินดูสิ
เดินค่ะไม่ต้องใช้เท้านะคะ
เดินเป็นไง โอ้ หลังตรงขึ้นเลยนะคะ
หลังตรง
หลังตรงขึ้นไหมคะ
ฮะ
ฮาเลลูยา
เส้นเลือดมันตีบ
ตีบ
แล้วก็แตกด้วย
แตกด้วย
แตกด้วย
นะคะ
ข้างซ้ายมันตีบข้างขวา
อ๋อคือเป็นสมองข้างซ้ายตีบแล้วมันก็เลยสั่งการทำงานข้างขวาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะก็คือตั้งแต่หูลงมาถึงเท้าเลยอ๋อไม่ได้ยินเลยใช่ไหมคะหมายถึงถ้าพูดอย่างนี้นี่ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินด้วย
ไม่ได้ยิน
ค่ะแล้วเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกหัวโล่ง ไม่งั้นมันจะหนักตื้อๆ
ค่ะ
ก็ขานี่มันเหยียดออก
ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยมือก็แข็งยกได้สูงสุดแค่ไหนคะข้างขวา
แค่นี้
แค่นี้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ ยกได้สุดมือแล้วสรรเสริญพระเจ้าได้สองมือได้แล้วก็ขานะคะเท้าเนี่ยขาเนี่ยนะคะเวลาเดินเนี่ยเมื่อก่อนเดินแล้วยังไงคะ
ตอนก่อนมันเดินอย่างนี้ตอนนี้เดินได้
ฮาเลลูยา
คล่องเรื่อยๆแล้วก็ ผมเห็นคนเขา มือจิ้มหู
แยงเข้าไปที่หู
ก็เลยไม่ได้ถามผมเลยลองจิ้มหูอ้าวได้ยิน
ไม่
ได้ยินได้ยิน ได้ยิน ได้ยิน
ได้ยินปกติ
ได้ยินปกติแล้ว
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมา 4-5 ปีแล้วสรรเสริญพระเจ้าเลย
เอเมน
ฟังครับฟังฟังเถิดข่าวประเสริฐที่มาบอก เป็นข่าวดีดีออก มาร้องบอกพี่น้องไทย